บทที่ 474 การถอดเสียง ผู้เชี่ยวชาญการเยียวยาวินที่มีประสบการณ์สูงกล่าวทันทีว่าในสถานการณ์ของเขาควรได้รับอนุญาตให้รักษาตัวเองแทนที่จะพึ่งพาพลังภายนอก ด้วยวิธีนี้มันจะดีกว่าสำหรับร่างกายของเขาในขณะนี้เขาเพียงแค่กระตุ้นการทำงานของร่างกายฉีดสารอาหารพันแผลและปล่อยให้เขาซ่อมแซมตัวเอง ใช้เวลาเพียง2 วันและถังอูหลินก็สามารถลุกจากเตียงได้ทันทีที่เขาตื่นขึ้นซึ่งเกินความคาดหมายของเจิ้นหัวความแข็งแกร่งทางร่างกายของผู้ชายตัวเล็กนี้แข็งแกร่งเกินไปจริงๆคุณไม่เป็นไรอย่าบังคับเจิ้นหัวพูดด้วยความเป็นห่วง ถังอูหลินกล่าวว่าอาจารย์ผมสบายดีคุณช่วยผมไว้ขอบคุณมาก เจิ้นหัวส่ายหัวและพูดว่าเมื่อฉันมาถึงไม่มีศัตรูเหลืออยู่ ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถพูดได้ว่าฉันช่วยคุณ ความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายของคุณนั้นแข็งแกร่งมากแม้ว่าไม่มีฉันคุณก็จะไม่มีปัญหาใหญ่ต้องการตรวจสอบอีกครั้งหรือไม่ ถังอูหลินหันหน้าไปทางอื่นและพูดว่าไม่จำเป็นฉันเพิ่งฝึกชี่กงแต่เส้นลมปราณใกล้บาดแผลถูกปิดกั้นเล็กน้อย มันจะไม่เป็นไรหลังจากปลดบล็อก 2-3 วัน และทุกอย่างปกติดีลุงเกิดอะไรขึ้น แก่นายขบวนรถไฟนั้นเกิดอะไรขึ้น นางก็ถูกพวกอันธพาลรุมทำร้ายในครั้งนั้นเช่นกัน เจิ้นหัวขมวดคิ้วเล็กน้อยคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยดีนัก ฉันได้ยินมาว่าเขาถูกส่งตัวไปรักษา แต่สมองของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและวิญญาณของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเขายังไม่รู้สึกตัว หัวใจของถังอูหลินจมดิ่งลงแม้ว่าเขาจะคาดเดามันไว้ในใจแต่เขาก็ยังรู้สึกเจ็บแปลบเมื่อได้ยินคำพูดจากหูของเจิ้นหัวพี่สาวโม่หลานเป็นคนดีมากเธอเป็นคนแบบนี้ได้อย่างไร ลุงครับพาผมไปหาเธอหน่อยได้ไหมพี่โม่หลานเป็นคนดีผมเจอเธอ2 ครั้งแล้ว เธอเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องผู้โดยสาร เธอเป็นคนดีได้โปรดช่วยเธอด้วย เจิ้นหัวกล่าวว่าคุณต้องไปที่เรื่องนี้จริงๆและบอกเราเกี่ยวกับสถานการณ์ในเวลานั้นมีเพียงคุณและผู้ควบคุมรถไฟเท่านั้นที่รู้สถานการณ์เฉพาะหลังจากวันนั้น คุณทั้งหมดได้รับบาดเจ็บสาหัสการสืบสวนยังไม่สิ้นสุดฉันสัญญาว่าจะพาเธอไปอธิบายสถานการณ์ถ้าเธอสบายดีเราจะไปเดี๋ยวนี้แล้วฉันจะพาไปพบหัวหน้าขบวนรถไฟ ดี เจิ้นหัวพาถังอูหลินออกจากสมาคมช่างตีเหล็กและตรงไปที่ห้องโถงผู้บริหารเมืองเทียนโต้ด้วยรถนำทางจิตวิญญาณสุดหรูของเขาเอง เจ้าหน้าที่สมาคมช่างตีเหล็กได้ติดต่อมาที่นี่แล้วหลิวอันกัปตันของฝูงบินจากกลหมายเลข1ของเมืองเทียนโต้กำลังรออยู่นอกห้องโถงปกครองด้วยตนเอง สวัสดีฝ่าบาทรถของเจิ้นหัวมาถึงแล้วหลิวอันรีบก้าวไปข้างหน้าและเปิดประตู เจิ้นหัวและถังอูหลินลงจากรถทีละคนหลิวอันอดไม่ได้ที่จะตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นถังอูหลินยืนเคียงข้างเขากำลังคิดว่าจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เข้าไปคุยกันเถอะเจิ้นหัวมีชื่อเสียงมาก เขาไม่ต้องการถูกล้อมด้วยประตูที่ทำการของรัฐบาลหลังจากถูกค้นพบ ฟาบาทได้โปรดหลิวอันทำท่าทางเชื้อเชิญและนำทั้งสองคนเข้าไปในห้องโถงปกครอง ฉันได้แจ้งกงสุลโมวูแล้วเขากำลังประชุมและจะมาในภายหลังหลิวอันกล่าวกับเจิ้นหัวขณะที่นำทาง เจิ้นหัวมีสถานะสูงในพันธมิตรแม้ว่าเขาจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งในรัฐสภาแต่เขาก็เป็นบุคคลสำคัญในทวีปทั้งหมดหากไม่มีการประชุมที่สำคัญโม่วูควรจะทักทายเขาเป็นการส่วนตัวที่ประตู ไม่เป็นไรไม่ต้องรบกวนท่านกงสุลฉันพาวูหลินมาที่นี่เพื่ออธิบายสถานการณ์ในวันนั้นให้ชัดเจน และเพื่อให้คุณหาตัวฆาตกรได้ง่ายขึ้นในภายหลัง เจิ้นหัวพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาอูหลินถามเกี่ยวกับสถานการณ์ในเวลานั้นหลังจากได้ยินการจัดการของเขาเจิ้นหัวก็พอใจมาก ถ้างั้นรอสักครู่ฉันจะสร้างสถิติให้กับน้องชายคนเล็กคนนี้ในฐานะปรมาจารย์ช่างกลระดับดำหลิวอันเองก็มีความแข็งแกร่งระดับจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน และเขาก็เป็นบุคคลที่มีอันดับดีในเมืองเทียนโต้แต่เนื่องจากการปรากฏตัวของเจิ้นหัวเขาจึงสุภาพเป็นพิเศษ ชื่ออายุไปเรียนที่ไหน ทั้งอูหลินอายุ14ปีชั้นหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่1โรงเรียนเชรคถังอูหลินพูดตามความจริง หลิวอันอดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้วเมื่อเขาพูดคำว่าวิทยาลัยเชรคไม่น่าแปลกใจเลยที่ช่างฝีมือจะให้ความสนใจกับมันมาก เจ้าหนูน้อยคนนี้เป็นนักเรียนของวิทยาลัยเชรค หลังจากฟังคำแนะนำสั้นๆของถังอูหลินแล้วเขาก็ตัดความเป็นไปได้ที่ถังอูหลินจะมีเรื่องเลวร้ายในเหตุการณ์นี้ การสอบเข้าของวิทยาลัยเชรคสามารถอธิบายได้ว่าเป็นคนนิสัยเสียและเป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ที่มีอุปนิสัยไม่ดีและเรียนรู้ที่จะสอบผ่าน ช่วยเล่าสถานการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อย ในขณะนี้ถังอูหลินอธิบายถึงสถานการณ์ที่เขาเผชิญในวันนั้นตลอดจนการรับมือและสถานการณ์ก่อนที่เขาจะตกอยู่ในอาการโคม่า อาคุณคือฮีโร่ตัวน้อยที่ช่วยรถทั้งคันเมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมหลิวอันอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงหลังจากได้ยินถังอูหลินพูดว่าโม่หลานพาเขาไปที่ห้องส่วนตัวและเล่าให้ฟังซ่านอนอว่าเกิดอะไรขึ้นครั้งสุดท้าย เขายังได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นในตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนเชรคที่พลิกกระแสและช่วยชีวิตคนในรถเกือบทั้งหมด ในเวลาต่อมา เพื่อไม่ให้นักเรียนคนนี้เปิดเผยวิทยาลัยเชรคจึงไม่ปล่อยให้ชื่อของนักเรียนคนนี้ปรากฏในสื่อใดๆทั้งสิ้นเผลอๆครั้งนี้เป็นเขาอีก ในขณะนี้มีเสียงมาจากนอกประตู โม่วูที่สวมเครื่องแบบเดินเข้ามาจากข้างนอกใบหน้าของเขามืดมนดวงตาของเขาแดงก่ำและสภาพโดยรวมของเขาไม่ดีอย่างเห็นได้ชัด ฟาบาทเจิ้นหัวเมื่อเห็นเจิ้นหัวเขาก็ทำความเคารพเช่นกัน เจิ้นหัวลุกขึ้นและพูดว่าคุณไม่จำเป็นต้องสุภาพกงสุล ครั้งนี้ฉันพารุ่นน้องมาให้ความร่วมมือในการสอบสวน โม่วูพูดด้วยใบหน้าที่จริงจังฉันมีหน้าที่ที่จะต้องให้สิ่งนี้เกิดขึ้นภายใต้การปกครองของฉัน เจิ้นหัวกล่าวว่าฉันไม่สามารถตำหนิคุณสำหรับเรื่องนี้ นายวิญญาณที่ชั่วร้ายเหล่านั้นมีไหวพริบและมีไหวพริบและไม่ง่ายนักที่จะจับได้คุณก็พยายามอย่างดีที่สุดเช่นกัน หลิวอันก็ยืนขึ้นในเวลานี้เช่นกันและมาหาโม่วู่ท่านกงสุลฉันเกือบจะเสร็จสิ้นการสอบถามที่นี่แล้ว น้องชายคนเล็กคนนี้เป็นฮีโร่ตัวน้อยที่ช่วยชีวิตรถทั้งคันในคราวที่แล้วจากไป ครั้งนี้เป็นเพียงเวลาที่เหมาะสม เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดโม่วู่ก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความประหลาดใจ และมองไปที่ถังอูหลิน คุณคือถังอูหลินฮีโร่ตัวน้อยโม่หลานพูดถึง ถังอูหลินกล่าวว่าสวัสดีท่านกงสุลฉันไม่กล้าเป็นวีรบุรุษ ฉันคือถังอูหลิน ในที่สุดใบหน้าของโม่วู่ก็อ่อนลงเล็กน้อยในนามของเมืองเทียนโต้ขอบคุณถ้าไม่ใช่เพราะคุณครั้งสุดท้ายจะต้องสูญเสียอย่างหนัก เราได้เห็นสถานการณ์ในครั้งนี้ด้วย ในเวลานั้นขบวนที่9ขบวนรถถูกตัดแยกลงมาและหลีกเลี่ยงความสูญเสียให้มากที่สุดนี่คือสิ่งที่คุณทำเช่นกันหรือไม่ ถังอูหลินพยักหน้าและหลิวอันได้ส่งบันทึกการสอบสวนแล้ว โม่วูเหลือบมองเล็กน้อยขมวดคิ้วและพูดว่าไฟฟอสฟอรัสขัดเกลาวิญญาณ ถังอูหลินพูดว่าใช่นั่นคือสิ่งที่ชายในชุดเทาพูดในตอนนั้นท่านกงสุลสถานการณ์ของพี่สาวโม่หลานตอนนี้เป็นอย่างไร เธอจะไม่ตกอยู่ในอันตรายใช่ไหม ทันใดนั้นดวงตาของโม่วู่ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและเขาพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ให้น้ำตาตกลูกเอ๋ยขอบคุณสำหรับความห่วงใย อันที่จริงฉันเป็นพ่อของโม่หลานอย่าเรียกฉันว่ากงสุลให้เรียกฉันว่าอาครั้งแรกที่คุณสองคนช่วยเธอไว้ถ้าไม่ใช่คุณครั้งนี้เธอไม่ไว้ชีวิตแน่นอน ถังอูหลินก็ตกตะลึงเช่นกัน เขารู้สึกว่ากงสุลที่อยู่ตรงหน้าเขาดูคุ้นเคยในตอนนี้แต่เขาจำไม่ได้ว่าเขาเคยเห็นเขาที่ไหนมาก่อน เขาเพิ่งสังเกตเห็นเมื่อเขาพูดอย่างนั้นใช่ไหมรูปลักษณ์ของกงสุลคนนี้ค่อนข้างคล้ายกับโม่หลานอย่างเห็นได้ชัด แล้วพี่สาวโม่หลาน ตอนนี้เธออยู่หรือเปล่าถังอูหลินยังคงจำความเจ็บปวดจากไฟฟอสฟอรัสที่ขัดเกลาจิตวิญญาณของเขาได้อย่างชัดเจน แต่เนื่องจากตัวเขาเองสบายดีในภายหลัง เขาจึงไม่แน่ใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของโม่หลานในตอนนี้ท้ายที่สุดโม่หลานก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งและฉันไม่รู้ว่าเขาจะทนความเจ็บปวดจากการขัดเกลาวิญญาณด้วยไฟฟอสฟอรัสได้หรือไม่ ตอนที่ 475 โม่หลานอยู่ในอาการโคม่า การช่วยเหลือเสร็จสิ้นอย่างทันท่วงที เธอสามารถช่วยชีวิตเธอไว้ได้แต่สมองของเธอได้รับบาดเจ็บสาหัส ตามคำบอกเล่าของปรมาจารย์จิตวิญญาณแห่งการรักษาวิญญาณของเธอได้รับความเสียหายและเธอยังอยู่ในอาการโคม่าฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะตื่นแล้วโม่วู่พูดอย่างขมขื่น ถังอูหลินขมวดคิ้ว หลังจากการยืนยันของโม่วู่สถานการณ์ของโม่หลานอาจไม่ดีนักสมองของมนุษย์นั้นซับซ้อนและเปราะบางที่สุด ปรมาจารย์จิตวิญญาณมีพลังทางวิญญาณจำนวนหนึ่งซึ่งสามารถปกป้องสมองได้ในระดับหนึ่งแต่สำหรับคนธรรมดาไม่มีการรับประกันเช่นนั้น สมองของโม่หลานถูกทรมานด้วยไฟฟอสฟอรัสที่กลั่นวิญญาณและถ้าเขาต้องการฟื้นฟูฉันเกรงว่า หมอและหัวหน้าวิญญาณของแผนกบำบัดไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือถังอูหลินถาม โม่วู่ถอนหายใจจนถึงตอนนี้ไม่มีวิธีที่ได้ผล ยิ่งไปกว่านั้นว่ากันว่าการฟื้นฟูตัวเองนั้นยากมาก และฉันแทบจะไม่สามารถรักษาชีวิตไว้ได้ ทั้งอูหลินมองไปที่เจิ้นหัวอาจารย์ช่วยพี่สาวได้ไหม เมื่อได้ยินคำถามของเขาดวงตาของโม่วู่ก็สว่างขึ้นทันทีเราสามารถจินตนาการถึงสถานะของปรมาจารย์ช่างฝีมือผู้นี้บนแผ่นดินใหญ่ และปรมาจารย์จิตวิญญาณแห่งการรักษาที่ทรงพลังซึ่งเขารู้ว่าเป็นผู้ดำรงอยู่อันดับต้นๆในแผ่นดินใหญ่อย่างแน่นอน หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเจิ้นหัวก็พูดว่าเลือดของวีรบุรุษไม่สามารถทำให้ญาติต้องหลั่งน้ำตาได้อีกต่อไป ท่านกงสุลโม่วู่ข้าจะทำให้ดีที่สุดและข้าจะส่งการสื่อสารนำทางจิตวิญญาณ ขณะที่พูด เขาก็หันหลังเดินออกจากห้องไปโม่วู่มีความสุขมากเขาไม่เพียงเป็นสมาชิกรัฐสภาเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้ว่าการเมืองเทียนโต้ในเวลาเดียวกันเขายังเป็นพ่อด้วย เขามีลูกสาวคนเดียวอย่างโม่หลานถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของเขาทุกอย่างก็จะไร้ความหมาย เจิ้นหัวเต็มใจที่จะออกมานี่เป็นหนี้ก้อนโตแต่ตราบใดที่เขาสามารถช่วยลูกสาวของเขาได้เขาก็ไม่สนใจอะไรในตอนนี้หากผู้คนที่ได้รับเชิญจากช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ผู้นี้ไม่ดีพอก็ไม่มีโอกาสจริงๆหลังจากนั้นไม่นานเจิ้นหัวก็กลับมาและพูดกับโม่วู่ว่าฉันเชิญหมอมารักษาลูกสาวของคุณมาทำให้ดีที่สุดกันเถอะ โม่วู่มีความสุขมากและรีบขอบคุณเขาซ้ำๆคุณต้องรู้ว่ามีปรมาจารย์ตวิญญาณหลายประเภทที่ฝึกฝนได้ยากที่สุดปรมาจารย์จิตวิญญาณประเภทอาหารและปรมาจารย์จิตวิญญาณประเภทการรักษาเป็นประเภทที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน ผู้เชี่ยวชาญระบบการรักษาวิญญาณในระดับโต้หลัวนั้นหายากในทั้งทวีป ผู้รักษาจิตวิญญาณระดับสูงสุดในเมืองเทียนโต้2ระดับตามหลังถ้าหนึ่งในผู้ยิ่งใหญ่ของเขาลงมือโอกาสที่ลูกสาวของเธอจะได้รับการช่วยเหลือก็จะสูงขึ้นมาก แน่นอนในทางกลับกันถ้าคนนี้ทำอะไรไม่ได้ ลูกสาวก็อาจจะถูกตัดสินประหารชีวิตแต่ถึงแม้จะมีโอกาสเพียงครั้งเขาไม่เต็มใจที่จะปล่อยมันไปในตอนนี้ เจิ้นหัวพูดว่าคุณไม่ต้องขอบคุณฉันเนื่องจากหลานชายของฉันอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเรื่องนี้ โปรดช่วยฉันด้วยถ้าทำด้วยความยิ่งใหญ่นั้นจะมาถึงในเร็วๆนี้และมันจะมาถึงในอีก1 ชั่วโมงพวกเจ้ารับพร้อม ทั้งอูหลินพูดว่าลุงโม่วู่คุณช่วยพาฉันไปหาพี่สาวโม่หลานได้ไหม โม่วู่พยักหน้าด้วยดวงตาสีแดงจากนั้นมองไปที่เจิ้นหัว เจิ้นหัวยิ้มและพูดว่าฉันไม่ได้เห็นเธอมานานแล้วไปกับคุณเธอวันนี้ฉันไม่มีอะไรทำดวงตาของโม่วู่เต็มไปด้วยความขอบคุณในฐานะช่างฝีมือระดับปรมาจารย์คนที่อยู่ต่อหน้าเขานั้นยุ่งที่สุดในทวีปนี้เขาจะสบายดีได้อย่างไร มันเรียกว่ารถนำวิญญาณและภายใต้การนำของโม่วู่ทุกคนมาที่โรงพยาบาลเทียนต้นซึ่งอยู่ไม่ไกลจากรถไฟโม่หลานกำลังรับการรักษาในหอผู้ป่วยวิกฤตที่นี่ โดยไม่รบกวนโรงพยาบาลโม่วู่นำพวกเขาผ่านทาง VIP และตรงไปที่หอผู้ป่วยวิกฤต เนื่องจากได้รับบาดเจ็บสาหัสโมหลานยังคงอยู่ในแผนกผู้ป่วยหนักของหอผู้ป่วยวิกฤตและไม่สามารถสัมผัสได้โดยตรง และสามารถมองเห็นได้จากภายนอกเท่านั้น เมื่อถังอูหลินเห็นโม่หลานอยู่ข้างในผ่านกระจกน้ำตาก็ไหลออกมาพร้อมกับคำว่าชัว โม่หลานนอนอย่างสงบบนเตียงในโรงพยาบาลปูด้วยผ้าปูที่นอนแค่มองด้วยตาก็ยากที่จะบอกได้ว่าเธอคือพนักงานรถไฟหญิงที่สวยและใจดี ศีรษะของเธอใหญ่กว่าเดิมเกือบ2 เท่าและลักษณะใบหน้าของเธอค่อนข้างผิดรูปมีผ้าก๊อซหนาพันรอบศีรษะและมีที่อย่างน้อยหนึ่งโหลสอดเข้าไปในร่างกายของเธอ พี่โม่หลานถังอูหลินน้ำตาไหลออกมาทันทีและไม่สามารถส่งเสียงได้เขาไม่เคยคาดคิดว่าโม่หลานจะกลายเป็นแบบนี้ ไม่นานเธอก็พาเธอไปที่ตู้รถไฟพร้อมกับยิ้มหวานไม่นานนักเธอกอดตัวเองร้องไห้ แต่ในขณะนี้เธอได้กลายเป็นรูปลักษณ์เช่นนี้ฉันเกรงว่าเธอจะถูกแขวนไว้ตรงนั้นในลมหายใจเดียวจริงๆโม่วูเพียงแค่มองไปที่ลูกสาวของเขาจากนั้นเขาก็เดินไปด้านข้างใช้มือข้างหนึ่งปิดหน้าและอีกข้างทุบกำแพง เจิ้นหัวก็ขมวดคิ้วเช่นกัน ถังอูหลินกำหมัดแน่นเขาเกลียดตัวเองเกลียดตัวเองที่ไม่แข็งแกร่งพอเกลียดตัวเองที่ไม่สามารถปกป้องโม่หลานได้ดี ฉันเกลียดนายวิญญาณชั่วคนนั้นที่โหดร้ายและเลวทรามมากยิ่งขึ้น จอมมารวิญญาณร้ายพวกที่น่ารังเกียจเหล่านี้ เพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นเราจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องผู้คนจำนวนมากขึ้นและป้องกันไม่ให้โศกนาฏกรรมอย่างซิสเตอร์โม่หลานเกิดขึ้นอีก พี่ร้องไห้ทำไมร้องไห้พี่ละอายใจหรือเปล่าทันใดนั้นเสียงเด็กก็ดังมาจากข้างตัวเขา เมื่อถังอูหลินมองลงไปเขาพบว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งจู่ๆก็มีชายร่างเล็กคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่เท้าของเขา คนตัวเล็กยังคงทรงตัวอยู่เล็กน้อยเมื่อเขาเดินและเขาดูเหมือนอายุประมาณ2 ขวบเขากำลังดึงขากางเกงเงยหน้าขึ้นและมองเขาอย่างอยากรู้อยากเห็น ถังอูหลินตกตะลึงและหมอบลงพี่ชายของฉันเศร้าเล็กน้อยเขาจึงร้องให้คุณเป็นใครทำไมคุณมาอยู่ที่นี่คนเดียว พ่อกับแม่ของคุณอยู่ที่ไหน คนตัวเล็กมีตาโตและดูสวยมากเธอกระพริบตาเธอพูดว่าพ่อบอกว่าช่วงนี้แม่เหนื่อยแม่ก็นอนอยู่ในนั้นแม่หลับไป2 วันแล้วฉันก็กังวลนิดหน่อยว่าทำไมแม่ยังไม่ตื่น ร่างกายของถังอูหลินสั่นอย่างรุนแรงและเขาก็นั่งลงกับพื้นในที่สุดเขาก็รู้ว่าเด็กที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นใคร และน้ำตาที่เขากลั้นไว้เมื่อกี้ก็อดไม่ได้ที่จะระเบิดออกมาอีกครั้ง นี่มันลูกของพี่โม่หลานชัดๆเขาอ้าแขนออกกอดคนตัวเล็กไว้ในอ้อมแขนแล้วพูดด้วยน้ำเสียงสำลักแม่ของคุณเหนื่อยเธอจะฟื้นหลังจากนอนพักหนึ่งและเธอจะตื่นขึ้นในเวลาอันสั้น เด็กน้อยถูกถังอูหลินกอดและเขาไม่ได้ขัดขืนเขาแค่บ่นว่าแต่ฉันไม่ได้กินข้าวฝีมือแม่มานานแล้ว ฉันคิดถึงแม่ ร่างกายของถังอูหลินสั่นสะท้านและเขาต้องการที่จะกอดเขาในขณะนี้มือข้างหนึ่งวางบนไหล่ของเขาและเสียงที่ทุ้มและค่อนข้างแหบห้าวดังขึ้นว่าอย่ากอดเขา เมื่อถังอูหลินหันไปมองเขาก็เห็นชายหนุ่มหน้าตาดีอายุประมาณ27หรือ8ขวบอยู่ข้างๆเขาดวงตาของเขาแดงและเขาพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ให้น้ำตาของเขาร่วงหล่น เมื่อเห็นถังอูหลินมองดูอยู่เขาก็พยักหน้าให้เขาคุณปล่อยให้ทารกน้อยเห็นว่าแม่ของเขาหน้าตาเป็นอย่างไรในตอนนี้ไม่ได้ จากนั้นถังอูหลินก็สัมผัสได้ด้วยความสูงของผู้ชายตัวเล็กๆนั้นเขาไม่สามารถข้ามกำแพงลานกว้างไปถึงความสูงของกระจกได้ ดังนั้นเขาจึงมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน เขายังเด็กมาก แม่ของเขาถูก ถังอูหลินปล่อยคนตัวเล็กและยืนขึ้นพี่เขยทั้งหมดเป็นความผิดของฉันฉันไม่ได้ปกป้องพี่สาวโม่หลานให้ดี ชายหนุ่มถอนหายใจยาวแล้วส่ายหน้าถ้าไม่มีเธอ คราวที่แล้วเธอคงเธอเอาแต่ไม่ยอมฟังฉันเธอพูดเสมอว่าถ้าทุกคนหยุดทำเพราะกลัวอันตรายสภาจะวุ่นวายเธอมักจะคิดถึงคนอื่นเธอถึงตอนนี้เขาไม่สามารถกลั้นน้ำตาได้อีกต่อไป ทารกน้อยมองไปที่ถังอูหลินจากนั้นมองไปที่พ่อของเขาและร้องออกมาว่าว้าว ชายหนุ่มย่อตัวลงอย่างรวดเร็วกอดเด็กไว้ในอ้อมแขนตบเขาเบาๆและทำให้เสียงร้องให้สงบลงลูกไม่ร้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถังอูหลินยืนอยู่ที่นั่นอย่างว่างเปล่าในขณะนี้ในใจของเขาอายุ14ปีเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกอย่างกระทันหัน เมื่อตอนที่เขายังเด็กเขาอยากเป็น Soul Master เพราะเขารู้สึกว่า Soul Master นั้นเจิดจรัสและทรงพลังเป็นพิเศษและเป็นที่ชื่นชมของทุกคน ต่อมาหลังจากที่วิญญาณการต่อสู้ของเขาตื่นขึ้น ในที่สุดเขาก็กลายเป็นเซียนวิญญาณและเขาค่อยๆเริ่มรู้สึกถึงความสวยงามของโลกแห่งวิญญาณผู้เชี่ยวชาญ น้าเอ๋อและพ่อแม่ของเขาจากไปทีละคนทำให้ครอบครัวของเขาโดดเดี่ยวในเวลานั้น เขาเริ่มมีความคิดที่จะตามหาพวกเขาหลังจากแข็งแกร่งขึ้น แต่ตอนนี้เขารู้สึกลึกซึ้งยิ่งขึ้นว่าการแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นที่จะสามารถปกป้องความเมตตาได้เป็นอีกครั้งที่มีเป้าหมายใหม่ในการฝึกฝนหากคุณแข็งแกร่งพอโศกนาฏกรรมที่อยู่ตรงหน้าคุณจะไม่ถูกจัดฉากขึ้น แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้เขาทำได้เพียงเฝ้าดูโม่หลานนอนอยู่ตรงนั้นเขาช่วยอะไรเธอไม่ได้นอกจากอธิษฐานเพื่อเธอความรู้สึกที่ไม่สามารถใช้พละกำลังได้ทำให้เขาอยากจะชกกำแพงด้วยความเจ็บปวด ฉันต้องทำงานหนักขึ้นถังอูหลินแอบบอกตัวเองในใจว่าเลือดของเยาวชนกำลังลุกโชนเพราะความชั่วร้ายทำร้ายคนดี